สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Kasaciki ในเกม Mister Love Dream Date ก็ตอนแรกก็ว่าจะเล่น Dramatical Murder ต่อนั่นแหละ แต่คือเพิ่งปรับเซตใหม่ๆอะไรใหม่เลยไง ก็เลยมาเล่นอะไรที่มันง่ายๆก่อน ไม่ก็ไม่เชิงเล่นหรอกมันเป็นสุ่มกาชานี่นะ เอาเป็นว่า กี่อยากจะบอกว่ากิจกรรมนี้กี่หมดไป คือเอาง่ายๆนะ ฉันซื้อตั๋วประมาณเจ็ดสิบกว่าใบอ่ะ คือดองมีดองอยู่ละสิบใบ คือซื้อจากแพ็กเกจของที่มันขาย แล้วก็ซื้อจากร้านเขาเรียกว่าไงนะ สถานีเติมรักมั้ง ถ้าจำไม่ผิด เออ แล้วก็ดองตั๋วมา <laughs> กดไปละสิบครั้ง โคตรเกลือเลยดูจากดอกไม้ คือกิจกรรมเนี้ย มันจะเป็นให้ทุกคนเขาเรียกว่าไงอ่ะ เหมือนแบบ กดสุ่ม แล้วก็จะมีการ์ดของอีเวนต์สี่ใบแป๊บนึงนะ อันนี้ <laughs> มันเป็นการ์ดอีเวนต์แต่งงาน เออ ก็แน่นอนว่ากิอยากได้ของลูเซียนหนึ่งใบ แล้วก็ของกาวิน แป๊บนึงนะ เล่นในคอมแล้วมันเลื่อนยาก ของกาวินอีกใบหนึ่ง ซึ่งถามว่าอยากได้ประมาณเท่าไหร่ คือแปดสิบใบที่ ตอนนี้มันเหลือเจ็ดสิบใบแล้ว คือเจ็ดสิบใบเนี้ย กิขอแค่แบบ ขอ main สักคนนึงอ่ะ ขอกาวินหรือไม่ก็ลูเซียนก็ได้ ออกมาสักคนนึง นอกนั้นถ้าได้ก็เฉยๆ เออ กิจกรรมนี้ถ้าเกิดปกติเวลาสุ่มสิบครั้งเนี่ย หรือว่าหนึ่งครั้งนะ มันจะได้เป็นดอกไม้ไอ้นี่ ดอกไม้ที่เอาไว้แลกแบบ เอส เอส อาร์ ธรรมดาใช่ไหม แต่กิจกรรมนี้มันจะได้เป็นช่อดอกไม้ ซึ่งช่อดอกไม้แต่งงานเนี่ย มันจะเอาไว้แลก เอส เอส อาร์ ในกิจกรรม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ใบอ่ะ คือฉันไปนั่งคำนวณมาแล้วเว้ย ถ้าเกิดแกจะเอา เอส เอส อาร์ ใบหนึ่งอ่ะ แบบแกดวงเหี้ยมากแบบสุ่มยังไงก็สุ่มไม่ออกอ่ะ แกจะต้องเสียประมาณ สามพัน สามพัน บาทกับการ์ดใบเดียว แม่งแบบ ไอ้ที่กี่เติมไปก็เกือบแบบเกือบ สองพัน แล้วว่าประมาณ พันห้า พันเจ็ดร้อย มั้ง ถ้าจำไม่ผิด เออ <laughs> แล้วมาดูอัตรา drop อัตรา drop คือมันเพิ่มนะ ปกติ เอส เอส อาร์ เนี่ย มันได้มีโอกาสได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ คือแบบสุ่มร้อยทีถึงจะได้ใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คืออย่างเขาเรียกว่าไงอ่ะ ไม่ไม่ใช่ว่าได้แน่นอนด้วยนะใบหนึ่งถ้าเกิดเราสุ่มไปร้อยครั้งอ่ะ แต่ว่าในช่วงกิจกรรมมันจะเพิ่มมาให้ คือเพิ่ม เอส เอส อาร์ ทีมแต่งงานจะเพิ่มจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เออ เพิ่มมาต้อง ศูนย์จุดห้า ส่วน เอส เอส อาร์ ปกติมันจะเพิ่มเป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โอเค ก็ยังดีกว่าไม่เพิ่มเลยนะ ส่วนการ์ด R ทั้งหมดก็ลดอัตราการ drop ลงจากปกติ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แทน โอเค กิจะไม่พูดอะไรแล้ว กดเลย สิบใบแรก เอ้ย กดสุ่มฟรีก่อนเพื่อเป็นกำลังใจ โอเคพอเราเข้ามาตรงนี้แล้วมันก็จะมีให้เราเขียนคำเชิญเอาเองด้วย ซึ่ง เราจะวาดเป็นรูปอะไรก็ได้แต่เอาเป็นว่าเราจะไม่วาดรูปอะไรที่มันทะลึ่งทะลึ่งแล้วกัน <laughs> เอาจริงๆนะตอนฉันวาดคนเดียวฉันก็วาด <laughs> อาเหรอ โอ้อันนี้มีแล้วนี่เราจะได้รับช่อดอกไม้แบบนี้ ซึ่งเมื่อหมดกิจกรรมช่อดอกไม้มันก็จะเปลี่ยนเป็นไอ้ดอกเนี่ย ไอ้ดอกที่เอาไว้แลก เอส เอส อาร์ ธรรมดามันเรียกว่าดอกอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ เออกดผิด โอเค สิบใบแรกเริ่ม เออนี่ <laughs> กูต้องได้สักใบแล้วมา เขียนรูปอะไรดีหัวใจไปก่อนอันดับแรกอืม อ่าใบแรก <laughs> ใบแรกผมก็รู้สึกถึงความเกลือแล้ว โอเค คือแบบ ซ้ำซ้ำ <laughs> ไอ้นี่ยังซ้ำ เอส อาร์ ยังซ้ำเลย what the fuck ถ้าไม่ซ้ำมันจะมีขึ้นเป็น เป็นคำว่า new เดี๋ยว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  มันผ่านไปกี่ใบแล้ววะ อือ อ่าแล้วก็ถ้าเกิด <laughs> สิบใบแรกก็เค็มแล้วถ้าเกิดสมมุติเราสุ่มสิบใบแบบเนี้ยเรา เอส เอส อาร์ ไม่ออกเลยสักใบเราจะได้ตั๋วอธิษฐานมาฟรีหนึ่งใบ นี่ ตอนแรกกี่มีเจ็ดสิบ เอ็ดใบใช่ไหมพอสุ่มไปสิบครั้งก็เหลือหกสิบเอ็ด ได้เพิ่มมาใบหนึ่ง แล้วก็ทุกๆการสุ่มเราจะได้ เราจะได้ตัวโน้ตไปจากสถานที่ ซึ่งถ้าเกิดเราส่งตัวโน้ตเนี่ยเราก็จะได้เป็นเขาเรียกว่าไงเหมือนแบบคำพูดพิเศษจากตัวละครที่เราชอบอะไรอย่างนี้ อันนี้กี่รับไปแล้วนี่เดี๋ยวกี่ลองส่งให้ดูสิบอัน เราก็จะได้แบบนี้มา อืม เจ้าบ่าวเปิดผ้าคลุมให้เจ้าสาวตรงนี้เลยได้ไหมครับ เออ มีตัวเลือกระหว่างฉัน ฉันยังไม่พร้อมค่ะกับก็ได้ <laughs> อ่าอ่ายังไม่พร้อมแต่ผมรอไม่ไหวแล้วนะ เย็ดเค คือแบบเกมแม่งโคตรเลี่ยนเลยสุด <laughs> อย่างเงี้ยแหละมันเป็นปกติของเกมจีบหนุ่ม ผมว่ามันให้ความรู้สึกเป็นเจ้าสาวมากกว่าเจ้าหญิงนะ โอเคเรามาสุ่มอีกสิบ <laughs> สุ่มหมดนั่นแหละไม่ต้องแจ้งแล้วอีลิ้นพัน อืม คราวนี้เราลองเขียนเป็นชื่อตัวละครดู อ๋อเขียนยาก <laughs> คุณรู้ต้องออกแล้วไหมเขียนขนาดเนี้ย กี่สัมผัสได้ว่าพันเจ็ดพันเจ็ดที่กี่เติมไปนี่มันจะไร้ค่าว่ะทุกคน โอ้โอเค กาวินอันนี้ยังไม่มีเธอเป็นของฉัน what the fuck <laughs> อย่างน้อยก็ขอแบบ เอส เอส อาร์ ที่มันไม่ซ้ำได้ไหมขอ เอส เอส อาร์ แค่ใบเดียวอะ โอ้ยเหี้ย กูว่าแปลกๆแล้ว <laughs> กูว่าแปลกๆแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าบอกนะว่าฉันต้องใช้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ใบในการแลกอ่ะ เชื่อมั่นในดวงตัวเองหน่อยสิอืมเอาเลย คราวนี้ลองเขียนชื่อพี่กาวินลงไปพี่กาวิน พี่กาวินต้องออกแล้วพี่กาวิน พี่รูเซียน โอ้โห เชื่อตอนนี้คือมือสั่นแล้ว โอ้ย เอส อาร์ ยังได้ซ้ำเลยไอ้เหี้ยจะไปหวังอะไร เอส อาร์ เนี่ย อืมพี่กาวินพี่กา พี่กาวินแม่ง เป็นอะไรกับกูนักหนาเนี่ยตั้งแต่คลิปที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยออกมาแต่พี่กาวิน คือขอกาวินแต่ก็ไม่ได้ว่าแบบอืมไม่ได้ขอการอ้างอะขอ เอส เอส อาร์ ไง คราวนี้ อืม ทำไมแค่การ์ดแต่งงานต้องคิดหนักขนาดนี้อ่ะเขียนชื่อตัวเองแม่งเลยอ่ะ อืม <laughs> โอ้ย เอส เอส อาร์ ซ้ำ คือแค่ เอส เอส อาร์ เอ้ยไม่ใช่ เอส เอส อาร์ ซ้ำ เอส อาร์ ซ้ำแค่ เอส อาร์ ซ้ำนี่ก็ไม่ต้องหวังคิดอะไรแล้วเนี่ยโอ้โห อืออือ อย่าบอกนะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่กูเกลือ เชี่ยแล้วสภาพไปแล้ว คราวนี้ลองกดกดไอ้นี่แล้วกดข้ามดิเขียนมั่วแม่งเลยนี่เนี่ย โอ้ค้าง คราวนี้กี่จะลองกดข้ามอืม เฮ้ย อะ อะ โอ้นึกว่าการ์ดอีเวนต์ไอ้เหี้ยมันการ์ดธรรมดา แต่ก็ยังดีอ่ะอ่ะอ่ะยังดี ยังอ่ะยังได้อ่ะ กูนึกว่าการ์ดอีเวนต์โถนึกว่าการ์ดอีเวนต์น่ะถ้าการ์ดอีเวนต์มันจะดีมากเลยมันไม่ใช่การ์ดอีเวนต์ เอ้ยแต่เมื่อกี้แบบ อือวาดมั่วแล้วมันได้ว่ะวาดมั่วแล้วแบบกดข้ามแล้วมันได้ว่ะไหนลองเหมือนเดิมดิ โอ้ กูจะร้องไห้ ทำไม หรือเป็นเพราะว่าคลิปที่เรากีดดวงดีไปแล้ววะโอ้สิบใบสุดท้ายออกเธอทองเธอขอร้อง ใบเดียวของใครก็ได้ของอีเวนต์เนี้ยขอออกใบเดียวใบเดียว สาธุสาธุสาธุ ถึงศาลศาลศาลหน้าปากซอยศาลหน้าปากซอยถ้าเกิด <laughs> สุ่มครั้งนี้แล้วเดี๋ยวได้ เอส อาร์ จะไปบริจาคเดี๋ยว <laughs> ใช้คำว่าบริจาคกับศาลเนี่ยนะขอร้องเถอะ อืมจ้ะเอาน้ำแดงน้ำแดงกับขนมปังเอาอ่ะปังไว้เฮ้ยเลยอ่ะ มา <laughs> อันนี้คือก้อนหินกับไส้กรอก โอ้ มึงมาอีกแล้ว ไม่เอา กูถามจริง กูถามจริงๆเหอะนะ เจ๊งเหรอ นี่กูเจ๊ง คือ ฉันเจ๊งกับการสุ่มกาชาอย่างนั้นเหรอปกติกี่ไม่เคยเกลือเลยนะการสุ่มอะไรแบบเนี้ยเฮ้ย <laughs> นอกรอบแป๊บนึง ไปหาตัวเพิ่ม อ่ะ สิบใบนี้จะเป็นสิบใบสุดท้ายถ้ายังไม่ได้กี่จะไปเติมนอกรอบแล้ว ใครก็ได้อะอะอะกูเอาวิกเตอร์กูเอาคิโลก็ได้กูไม่เอา main กูก็ได้แต่กูขอสักใบเหอะของอีเวนต์เนี้ย กดแล้วนะ <laughs> ไหนเราลองไม่วาดอะไรเลยดิมันจะได้อะไรวะ อ่ะ โอ้ไม่วาดไม่ได้อีกมันบังคับ รูปดาวแล้วกันนะ เครียดเลยนะเนี่ยเครียดจริงนะเนี่ย เอ เอ อาร์ สาม กูกดข้ามเลยอ่ะ โอ้ชิ กูอยากจะร้องไห้กูอยากตาย ถามจริงๆเหอะ ไม่ได้เลยจริงๆโหพันเจ็ดเลยนะเว้ย กี่คิดว่าถ้าเกิดจะได้อันเนี้ย มันจะมี มันจะมีแพ็คหนึ่งที่มันแปดร้อยเก้าสิบเก้ามั้งแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วมันจะได้ยี่สิบใบใช่ไหม คือกูก็ยังดอกไม้ไม่พออยู่ดีอะดอกไม้กี่มีเก้าสิบห้าอัน กี่ต้องซื้ออีกห้าสิบทีอย่างนั้นเนาะ ถ้าเกิดเติมเป็นเพชรธรรมดาห้าสิบทีนี่มัน อันนี้ยังไม่ได้เติมเพชรคูณสอง กี่ต้องซื้อพันหกแพ็คหนึ่งอะ ถึงจะแบบสุ่มได้สี่สิบรอบอะ ซึ่งแม่งก็ไม่รู้ว่าแบบ กูกูกำหมัดอะอีเวนต์นี้โคตรกำหมัด ไอ้เหี้ย ไม่มีสรุปอะไรทั้งนั้นสรุปก็คือเกลือ เกลือปิดคลิปไปเลยแม่งเอ้ย ไม่ลงคลิปแล้วด้วยกูผ่าน